สวัสดีค่ะ วันนี้มาสวนอีกแล้วนะคะ มาลองอุปกรณ์ YouTube ตัวเองใหม่ พอดีได้แบบว่าได้เซลฟี่มา ก็แบบขอมาลองที่สวนหน่อยว่าเป็นยังไงบ้างว่า เอ๊ยยังไงบ้างวันนี้เผื่อใครอยากได้อะไรบ้างนะคะ สั่งปุ้ยได้ วันนี้วันหยุดที่อเมริกานะคะ แล้วก็แบบว่าประมาณว่าเราก็แบบว่ามาลองมาลองอุปกรณ์ YouTube ตัวเองสักหน่อยหนึ่งว่าเป็นยังไงบ้าง แล้วก็มาลองถ่ายจากข้างนอกจริงๆ มาสวนส้มโอเหมือนเดิม มาอยู่จุดเดิม แล้วก็อยากกินส้มโอแบบเป็นคนชอบส้มโอมาก ก็เลยแบบลองดูว่าเสียงชัดหรือเปล่า เนี่ยแบบส้มโอ ลูกใหญ่ๆ ใช้เอ่อเซลฟี่เนี่ยดีขึ้นมากเลย ก็ลูกตอนนี้ลูกกำลังเล็กๆอยู่นะคะ แบบอยากบอกว่าส้มโอที่นี่แบบว่าทำธรรมชาติมากเลยค่ะ แล้วก็คือเขาแบบไม่ใส่ไม่มีสารพิษไม่มีอะไรนะคะ ถ้าเกิดได้กิน เนี่ยแบบว่าให้เห็นกันชัดๆไปเลย เนี่ยแมลง เนี่ยยังเกาะอยู่เลยค่ะ ก็ปกติแล้ว ปกติแล้วก็คือปุ้ยก็จะจะล้างก่อน ถ้าเกิดเห็นส้มโอ เดี๋ยวลองให้ดูชัดๆกันไปเลยเนาะ นี่ เห็นไหมล่ะคะ ยังมีแมลงเกาะอยู่เลย แบบว่าส้มโอเนี่ยแบบว่าจากสวนจริงๆเลย เขามีผักหลายอย่างมากเลยนะคะที่นี่ รู้จักลูกอันนี้กันไหมคะเนี่ย ลูกนี้ ไม่รู้ใครรู้จักกินเป็นกันบ้างไหมคะ ลูกนี้ เนี่ยค่ะก็สดๆจากสวนที่บอก แต่ละอย่างก็สดๆจากสวนทั้งนั้นเลย แล้วก็ ก็อยากมาให้ดูบรรยากาศรอบๆ นี่จะมุดเข้าไปข้างในค่ะ ประมาณว่าจะมุดจะมุด เนี่ยตอนนี้ก็ลูกเล็ก เนี่ยลูกเล็กแค่นี้อย่างที่ปุ้ยบอกนะคะ ลูกเล็กลูกนี้ก็ประมาณที่บอก ลูกเล็กเนี่ยที่เขาขายแค่สามเหรียญ ซึ่งมันมีหลายลูกมาก เอามุดเข้าไปอีกเหมือนเดิม เนี่ยแล้วก็ลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อย ลูกใหญ่ตรงนี้ เห็นไหมคะ ลูกใหญ่ขึ้นมาหน่อยหนึ่ง เนี่ย ก็เนี่ยเพราะว่าส้มโอมันยังไม่ทันได้ได้ล้างนะคะ ปกติปุ้ยก็จะล้าง ล้างก่อน ล้างก่อนส่ง ล้างก่อนส่ง แล้วก็เนาะมาอยู่กับธรรมชาติ วันหยุดพักผ่อน เขาไปเที่ยวกันที่นี่ Thanksgiving แต่ปุ้ยก็มา มาที่สวนส้มโอแทน อยากกินส้มโอสดๆ ลูกนี้ก็ลูกใหญ่เหมือนกันนะคะเนี่ย อืม เทเลยเนี่ยใช้ได้ ลูกนี้ โอเคเลยนะ ใหญ่ใหญ่อยู่เหมือนกัน ทีแรกปุ้ยก็ว่าส้มโอใกล้จะหมดแล้ว แต่ตอนนี้ก็เหมือนแบบว่า คือลูกเล็กๆก็เริ่มลูกโตขึ้น ก็ส้มโอเนี่ยส่งไปไกลมันอยู่ได้นานกว่า นานกว่าอย่างอื่น เพราะว่าถ้าอย่างอื่นแล้วก็ไม่ค่อยเท่าไหร่ไกลเท่าไหร่ แบบเยอะมาก เยอะมาก มา <laughs> พามาเข้าลุยป่า ลุยสวน เข้าลุยป่าลุยสวนกัน เป็นยังไงบ้างคะแต่ละคนทำอะไรกันบ้างวันนี้ Thanksgiving มีอะไรกันทำบ้างไหมคะ เนี่ยแบบโหเยอะ ยังเยอะอยู่เหมือนกันนะเนี่ย ที่แรกปุ้ยก็นึกว่ามีน้อยลง ทีนี้ปุ้ยก็จะได้รู้ว่าปุ้ยจะขายส้มโอได้อีกกี่ลูก ได้อีกกี่นานแค่ไหน จากสวนอยู่แล้ว สวยเลยเยอะเลย ก็เดี๋ยวพาไปชมฝั่งอื่นที่แบบว่าถั่วฝักยาว เดี๋ยวพาไปชมสวนฝั่งนู้น เดี๋ยวมาถ่ายทีนึง ก็มีพวกถั่วฝักยาว มีผักอื่นๆอีกนะคะ เยอะอยู่ ก็เดี๋ยวจะขอแวะเดินดูสวนส้มโอก่อนลูกโตๆใหญ่ๆ ทั้งนั้นเลย ลูกนี้ก็ลูกใหญ่มาก แต่ละลูกใหญ่ๆทั้งนั้นเลยค่ะ เนี่ยเห็นไหม ส้มโอใหญ่ เห็นลูกไหมคะใหญ่มาก ใหญ่จริงๆ นี่ถ่ายแบบถ่ายทำแบบใกล้ๆ ใช้อุปกรณ์ YouTube ของตัวเองให้มีประโยชน์นะคะ ก็เดี๋ยวยังไง เดี๋ยวเจอกัน เดี๋ยวถ่ายอีกทีนึงค่ะ บ๊ายบายค่ะ